สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราออกจากสวนน้ำเขาโพกันแล้วนะคะ มีอุบอิบอุบอิบว่าจะมีโชเฟอร์พาไปกิน อะไรดีนะอะไรนะคะพาไปกินอะไรนะคะวันนี้กินน้ำมันอะไร
ติ่มซำติ่มซำ
ติ่มซำค่ะ ที่ไหนคะเนี่ยจังหวัดชุมพร
หอยเจี๊ยะหอยเจี๊ยะ
หอย ใครอยากจะกินหรือใครอยากจะรู้ สถานที่ติ่มซำอร่อยๆนะคะจังหวัดชุมพรเราหาข้อมูลมาแล้วก็คือร้านหอยเจี๊ยะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่านะคะทุกคน เราจอดรถตรงนี้นะคะมีค่าจอดรถสามสิบบาทโรงแรมพาราดอนนะคะทุกคนทางมันจะแคบนิดนึงนะคะ ส่วนร้านมันก็จะอยู่ทางด้านฝั่งนู้นนะคะทุกคนทุกคนตอนนี้เรามาถึงร้านหอเจี๊ยะหอเจี๊ยะติ่มซำกันแล้วนะคะ แต่เราเข้าไปดูในร้านกันนะในร้านนะคะทุกคน นี่คือในห้องแอร์ที่เรามานั่งกันนะ ทุกคนนี่เรามาถึงร้านแล้วนะคะทุกคนนี่ตอนนี้สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็มารอเขามาเสิร์ฟกันนะคะ บรรยากาศในร้านที่เรานั่งเป็นห้องแอร์นะคะทุกคนแล้วก็เป็นบริเวณรอบนอกตรงนี้มันก็
ไอ้บากุเตก็มี ใช่ไหม บากุเต
จะเป็นเป็นแบบห้องแบบธรรมดานะคะ ที่จอดก็ไม่มีทุกคนแต่ว่าต้องจ่ายค่าเช่าที่เกาะที่จอดเอาเองนะคะทุกคนสามสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นพวกหมูแดงอะไรพวกนี้นะคะมี ขาไก่ของชอบคุณพระสวามี ก็มีกัน ก็ด้านในก็มีนะคะ อาหารก็จะประมาณนี้นะคะมีหมูแดงก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็แบบเป็น อ่าขาไก่ต้มพะโล้แล้วก็บากุเต้ข้าวต้มมีนะคะแล้วก็ หอยเอาเขาใส่มารวมกันเลยเหรอหอย หอยแมงภู่หมึกอะไรอย่างเงี้ยเป็นทะเลมีลูกชิ้นเป็นไข่นกแล้วก็ไข่กระทะอาหารมื้อเช้ามีเด็กหลับอยู่ค่ะตอนนี้เช้ามีเด็กหลับอยู่ค่ะตอนนี้เด็กหลับอยู่ค่ะตอนนี้ นี่แล้วปกติอันนี้ก็จะแบบราคาเข่งละยี่สิบนะคะทุกคนแล้วก็ มันก็จะมีราคาให้เลือกนะคะเป็นแบบนี้นะคะบุกุเตก็ราคาร้อยหนึ่งข้าวต้มก็ราคาประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเครื่องดื่มนะคะทุกคนราคาประมาณนี้เลยนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะชิม แต่ว่า แต่ว่าตรงนี้น่าจะบอกเลยว่าคือถ้าใครหากินใกล้ๆอ่ะ อยู่ประจวบแล้วแบบมาหากินแบบชุมพรอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าใครอยู่ชุมพรอยู่แล้วอ่ะ ว่ามันโอเค อืม อร่อยทุกคนขออนุญาตใช้มือนะคะ ไข่กระทะ อืม
It's the motherfucking D O double G.
อืมอืม หมูอร่อยมาก ลองทานใหม่นะคะ ตั้งช้อนไปก่อนค่ะพี่ไข่กระทะทุกคน อืม
เออหรือว่าทำร้านติ่มซำนะ แต่ว่าจะคิดกัน
ปลาแซลมอนทุกคนแซลมอนแซลมอนซีฟู้ด
ค่อยสั่ง บ้านเราไม่ใช่มี
ใส่แบบใส่ขิงใส่ซี อืม อร่อยอ่ะหมูหวานหมูทุกคนนี่เมนูไข่นกมันก็เหมือนทั่วๆไปค่ะทุกคน แต่ว่าก็มาลองชิมดูว่ารสชาติ เหมือนที่เราเคยชิมหรือเปล่า ร้อนมาก อืม โอเคไหมคะรสชาติโอเคไหมพี่พอได้ไหม รสชาติโอเคเลยนะคะทุกคนใครที่สนใจนะคะแวะมาเที่ยว มากินติ่มซำที่จังหวัดชุมพรที่ร้าน หอเจี๊ยะกันเลยนะคะราคาไม่แพงราคากันเองรสชาติอาหารก็โอเคนะคะ ลืมชมชาเย็นหน่อย เยี่ยมค่ะคลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะคะใครที่หาของกินจังหวัดชุมพรแบบติ่มซำนะคะแวะมาที่คลิปนี้กันได้เลยจ้า